ไม่ผิดเป้าครับนัดเปิดสนามของช้างศึก ยู ยี่สิบสาม หลังทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ สามต่อหนึ่ง ประตูในฟุตบอลชายซีเกม สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี นัดแรกครับ เราได้เห็นอะไรบ้างของผู้เล่นทีมชาติไทยชุดนี้ครับ ภายใต้การคุมทีมของโค้ชระแน่นอนครับเราย้อนกลับไปในศึกโดฮาครับที่ผ่านมา ซึ่งแฟนบอลไทยก็ได้เห็นการเล่นที่ค่อนข้าง เรียกได้ว่ามีความเป็นทีมเวิร์กสูงครับ แล้วก็เข้าใจแท็กติกเข้าใจเกมเล่นอย่างดีครับ basic ผู้เล่นก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มาดูในชุดซีเกมก็ผู้เล่นหลายๆคนก็เล่นด้วยกันมาตั้งแต่ชุดที่ผ่านมาครับ แต่ว่าก็มีเสริมทัพเข้ามาบ้างประมาณ ห้าหก คนครับ แต่โค้ชหลาก็พยายามจะจูนนักเตะที่เข้ามาใหม่ให้ให้เล่นร่วมกับแท็กติกที่วางไว้ตามต้องการครับ แต่ก็ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับ อย่างไรก็ตามครับนัดแรกที่พบกับสิงคโปร์ก็ไม่ใช่งาน ยากอะไรมากนะครับ ก็ถือว่าไม่ใช่บทพิสูจน์ของทีมชาติไทยชุดนี้ แต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการเรียกฟอร์มความมั่นใจให้กับทีมแล้วก็นักเตะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ได้ด้วยครับ หลังจบเกมทีมชาติไทยชนะสิงคโปร์ สามต่อหนึ่ง ประตู โค้ชอิสระศรีทะโลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่าพอใจที่ทีมชาติไทยประเดิมสนามชนะนัดแรกครับ แต่ก็ต้องรีบแก้ไขในเรื่องการใช้โอกาสเปลืองครับ ซึ่งต้องบอกว่ามีโอกาสหลายหนครับ แต่ว่า เบิกสกอร์ได้แค่สามประตู ซึ่งโค้ชละอาจจะมองตรงนี้ว่ายังไม่ เฉียบคมพอครับ โค้ชละยังทิ้งท้ายด้วยครับว่าอยากจะพัฒนาทีมนี้ไปด้วยกันครับ รู้สึกว่าทีมชาติไทยชุดนี้เล่นดีเข้าแท็กติกของโค้ชละที่วางไว้แล้วก็ดูดีมีอนาคตเลยครับ โค้ชละยังกล่าวว่าเขารอดูทีมชาติเวียดนามอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ตามติดทีมชาติเวียดนามในศึกซีเกมครั้งนี้เป็นอย่างดีครับ เพราะว่าทีมชาติเวียดนามเป็นทีมที่แข็งแกร่ง และก็เป็นทีมคู่รักคู่แค้นของทีมชาติไทยมาอย่างยาวนานครับ แน่นอนครับรอบแบ่งกลุ่มทีมชาติไทยจะได้พบกับทีมชาติเวียดนาม ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ แล้วก็อาจจะเป็นแมตช์ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นบทพิสูจน์ของทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ ว่ามีความแข็งแกร่งและความพร้อมแค่ไหนกับการไปเจอทีมที่ระดับต้นๆในภูมิภาคอาเซียนเลยครับ ก็ต้องรอลุ้นและติดตามเชียร์กันไปพร้อมกันครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดถัดไปของทีมชาติไทยพบกับทีมชาติมาเลเซียในวันที่ หก พฤษภาคมนี้ครับ เวลา สิบหกนาฬิกาครับ นัดที่สาม วันที่ แปด พฤษภาคมนี้พบกับทีมชาติลาวเวลา สิบหกนาฬิกาครับ และนัดที่สี่ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้พบกับทีมชาติเวียดนาม เวลา สิบเก้านาฬิกาครับ สำหรับวันนี้ฟุตบอลซีเกมทีมชาติไทยก็อัปเดตรายละเอียดประมาณเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ